โครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข วัดโพแจ้ จังหวัดสมุทรสาคร วัดโพแจ้ เป็นวัดราชสังกัดมหานิกาย ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านโพแจ้ ตำบลบางน้ำจืด อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2520 ปัจจุบันมีพระมหาอรุณธรรมสาโรด็อกเตอร์ เป็นเจ้าอาวาส วัดโพแจ้ มีหลวงพ่อโตวัดโพแจ้ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน เป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนา โดยพระสงฆ์ร่วมกับผู้นำชุมชน ในการจัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และกิจกรรมต่างๆ ที่ส่วนราชการกำหนด โดยมีวัดโพแจ้เป็นศูนย์รวมในการจัดกิจกรรม วัดจึงเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน มีหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนานำไปสู่การพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน ตามแนวทางที่มหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบให้จัดโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข เป็นหนึ่งในงานปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา โดยมุ่งพัฒนาให้เรียบร้อย รื่นรม เป็นศูนย์การเรียนรู้ และการพัฒนาจิตใจของประชาชนอย่างแท้จริง โครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข ตามแผนยุทธศาสตร์ การปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาของมหาเถรสมาคมและรัฐบาล โดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคม เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เป็นประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ และได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการประจำหน โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางการถ่ายทอดของชุมชน เพื่อพัฒนาให้ประชาชนในชุมชน มีคุณภาพทั้งกายและใจ เพื่อสร้างกลไกการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมให้มีวินัย สามารถขับเคลื่อนไปได้ด้วยตนเอง มีเป้าหมายสำคัญคือ ส่งเสริมให้เกิดการขับเคลื่อนกิจกรรมและองค์ความรู้ 5 ส สร้างวินัย ไปสู่การปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ การจัดการสิ่งแวดล้อม และการรักษาความสะอาดภายในวัด ให้วัดเป็นต้นแบบการพัฒนา พื้นที่การเรียนรู้ทางกายภาพ พื้นที่เรียนรู้ทางจิตใจและปัญญาของสังคมวิถีพุทธ โดยการบูรณาการแนวคิด 5 ส หลักสัปยะ 7 และความรับผิดชอบต่อสังคมสู่ประชาชน โดยมีวัดเป็นศูนย์กลาง พัฒนาและจัดระบบข้อมูล องค์ความรู้ในการพัฒนาวัดและชุมชน รวมทั้งการออกแบบพื้นที่ของวัดให้เป็นสัปปยสถาน และการพัฒนาสู่วิถีแห่งอารยสถาปัตย์ ส่งเสริมให้ประชาชนในสังคมไทย ตื่นตัวในการมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม เพื่อพัฒนาสังคมไทยสู่ความยั่งยืน วัดโพแจ้ เริ่มดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เมื่อปลายปี 2563 โดยได้ประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการประกอบด้วย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำจืด กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพแจ้ คณะกรรมการวัด จิตอาสา บริษัท ห้างร้านต่างๆ เพื่อหารือแนวทางการพัฒนาวัด ปรับปรุงพื้นที่ต่างๆภายในวัด เพื่อเข้าร่วมโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุข โดยมีการประชุมคณะกรรมการการดำเนินการโครงการทุกสัปดาห์ มีการจัดทำป้ายประกาศนโยบาย และอบรมให้ความรู้แก่ผู้เกี่ยวข้อง รวมถึงตั้งคณะกรรมการการสำรวจพื้นที่วัด และแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ วิเคราะห์จุดเด่น จุดปรับปรุงแก้ไขเป็นขั้นตอน ก่อนดำเนินการตามแผนการปรับปรุง ลงมือปฏิบัติจริง มีการรายงานสรุปผลการดำเนินการอย่างเป็นระบบ เริ่มตั้งแต่ โบสถ์ วิหาร ศาลาบำเพ็ญกุศล กุฏิ ห้องน้ำ ห้องเก็บของ ควบคุมถึงการวางระบบในการให้ยืมของ ส่งคืนของที่ยืมไปจากวัด ให้เป็นไปตามขั้นตอน การดำเนินการต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากหน่วยงานราชการทุกภาคส่วน และประชาชนในชุมชน ให้ความร่วมมือในการพัฒนาวัด เพื่อให้วัดเป็นศูนย์รวมจิตใจ ช่วยกันดูแลทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อให้วัดสะอาด ร่มรื่น เป็นระเบียบ พุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญ ต่างมีความสุขใจ อิ่มเอมใจ การดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ทางกายภาพโดยรวมของวัดทุกส่วน ให้สะอาด เป็นระเบียบ ให้มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม รวมถึงการปรับปรุงไฟฟ้า แสงสว่าง เปลี่ยนหลอดไฟ แผงควบคุมไฟฟ้าในวัด เป็นต้น ทำให้พื้นที่ที่ได้รับการปรับปรุงแล้ว มีสภาพแวดล้อม สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย เหมาะสมในการใช้งานของประชาชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง ดำเนินการออกแบบผังแม่บท และการปรับปรุงภูมิทัศน์ของวัด เพื่อฟื้นฟูสภาพแวดล้อมภายในวัด ให้เป็นสถานที่สัปปายะ สงบ ร่มรื่น เพื่อก่อให้เกิดความศรัทธาของประชาชน มีการจัดการสิ่งแวดล้อม ปรับปรุงภูมิทัศน์ และการจัดการพื้นที่สีเขียว พื้นที่สาธารณะ อาคาร สถานที่ต่างๆ และโครงสร้างพื้นฐานของวัดให้ดีขึ้น สามารถใช้งานได้ทุกพื้นที่ อาทิ ป้ายบอกสถานที่ต่างๆ เช่น เขตสังฆาวาส ป้ายเวลาเปิดปิดประตู ป้ายระเบียบการใช้อุปกรณ์ ป้ายการเบิกจ่ายของ ป้ายเวรการดูแลสถานที่ต่างๆ เป็นต้น มีการจัดการขยะของเสีย น้ำเสีย และบริเวณที่สกปรก โดยวัดและชุมชนได้มีการพัฒนาระบบการจัดการขยะของเสียและน้ำเสียภายในวัด เริ่มตั้งแต่การคัดแยกขยะของเสีย เพิ่มจำนวนถังขยะรองรับตามจุดต่างๆ เพื่อลดปริมาณขยะภายในวัด และลดมลพิษต่อชุมชนให้สะอาดเป็นระเบียบ ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค เช่น ปรับปรุงทำความสะอาดบริเวณจุดทิ้งขยะให้มีระเบียบ ทำความสะอาดลอกท่อระบายน้ำเสีย ซ่อมฝาท่อที่ชำรุดให้พร้อมใช้งาน รวมถึงการจัดการอบรมให้ความรู้เรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับอัคคีภัยและความสะอาดของวัด การจัดการพื้นที่ห้องน้ำ ลานจอดรถ โดยวัดและชุมชน ร่วมกันพัฒนาให้มีความสะอาดสวยงาม น่าใช้งาน และเป็นสัดส่วน ถูกสุขลักษณะ แยกห้องน้ำพระสงฆ์ออกจากห้องน้ำฆราวาส ทาสีปรับปรุงลานจอดรถ ติดป้ายให้เห็นชัดเจน เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการจัดการจัดพื้นที่บำเพ็ญกุศล สถานสงเคราะห์ เช่น อุโบสถ วิหาร ศาลาการประเรียน ศาลาบำเพ็ญกุศล ห้องครัว เมรุ ให้มีความสะอาด เป็นระเบียบ มีระบบ สะดวกต่อการประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาของประชาชน จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ และกิจกรรมเชิงพุทธ การทำกิจกรรมจิตอาสาของส่วนราชการ เด็กนักเรียน ชุมชน และสถานประกอบการ สร้างจิตสำนึก รักษาสิ่งแวดล้อมภายในวัดและชุมชน มีการจัดการพื้นที่ปฏิบัติธรรม เสริมสร้างจิตวิญญาณ และส่งเสริมกิจกรรมทางปัญญา โดยใช้พื้นที่ของวัด บริเวณอุโบสถ วิหาร ศาลาปฏิบัติธรรม ให้เป็นสถานที่แสดงพระธรรมเทศนา ส่งเสริมการเรียนรู้วิถีพุทธ การจัดกิจกรรมแสดงธรรมเทศนาในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และการส่งเสริมการพัฒนาจิตใจ การเจริญพระพุทธมนต์วันอาทิตย์ และการปฏิบัติกรรมฐานเป็นต้น เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการระดับภาค 14 โดยมีพระเทพคุณาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชรเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะกรรมการได้ลงพื้นที่วัดโพแจ้เพื่อติดตามตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการในระดับจังหวัด โดยคณะกรรมการได้ประเมินให้วัดโพแจ้อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ได้รับการคัดเลือกระดับที่ 1 ของคณะสงฆ์ภาค 14 ซึ่งประกอบไปด้วย จังหวัดนครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และสมุทรสาคร และเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 พระธรรมรัตนาภรณ์ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการระดับหนกลาง เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พร้อมด้วยคณะกรรมการได้ลงพื้นที่ประเมินและตรวจเยี่ยม การดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข วัดโพแจ้ และได้ประเมินให้วัดโพแจ้ได้รับรางวัลที่ 3 ของการดำเนินโครงการในระดับหนกลาง จึงกล่าวได้ว่า โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข คือต้นแบบของการปลูกฝังความสามัคคีในชุมชน โดยมีวัดเป็นส่วนหนึ่งที่จะขับเคลื่อนให้คนในชุมชน ให้เกิดความสามัคคี กลมเกลียวกัน โดยหลักพุทธธรรมและวิถี5 สบนฐานชีวิตใหม่ New Normal ให้วัดสวยด้วยความสุข สะอาดร่มรื่น สวยงาม เป็นสัปปายสถานทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในชุมชนและประเทศชาติ พุทธศาสนิกชนมีความเลื่อมใส ศรัทธาในหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา เพื่อให้ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ คงอยู่คู่ประเทศชาติสืบไป